สำคัญที่ผมได้เปรียบเทียบไปแล้วว่านะ45เซนของสกอตแลนด์นั้นนะน่ะายแพ้ในการทำประชามติแต่ผลประโยชน์ของชาติสกอตแลนด์ชน,นะครับและผลประโยชน์ของนะนอกจากสกอตแ,แลนด์แล้วไรซ่าราชอาณาจักรก็ได้รับผลประโยชน์จากคน45เซ์ของสกอตแลนด์ไปด้วยเหมือนกับวันนี้ไม่ว่าสีอะไรครับจะได้รับประโยชน์จากพวกฝ่ายที่เปลี่ยนระบบถึงแม้ว่าฝ่ายเปลี่ยนระบบ ลุกขึ้นมาต่อสู้กันดูเหมือนจะมีคนไม่มากแต่วันนี้ทุกฝ่ายก็ได้รับผลประโยชน์จากพวกเปลี่ยนระบบเหมือนกับที่สกอตแลนด์45เปอร์เซ็นที่เขากำลังต่อสู้ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับเอาละครับวันนี้พี่บุตรใจนะผมก็ขอสรุปไว้เพียงแค่นี้พี่บุตรใจจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญได้ตามสบายน,นะครับอ๋นะอฮะเนะชิญเชิญเชิญเชิญ เห็นแป๊เว่าพี่ละว่าถามว่าแล้วเจ้าเขาจะจัดการกับประยุทธ์ไหมถ้ามีโอกาสเขาจัดการนะครับนะเจ้าเมื่อกี <s <s ้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะเพราะเจ้าเขาไม่เคยเอาใครจริงเนี่ยก็เอาแต่ตัวเขาเองเอาแต่ครอบครัวเขาให้รอดและวันนี้เนี่ยนะผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่เจ้าเขาเริ่มไม่พอใจเนี่ยประยุทธ์นะทําการบ้านที่เจ้าให้มาเนี่ยนะเพียงครึ่งเดียวคือเจ้าค่อยมา ไป,ออาาาไปยุทเด็กกันจินวัตรออกไปจัดการเมืองประยุทธ์ทําไม่ทําแต่กระเดียวกันเนี่ยประยุทธ์เด็กกำลังจับมือกับจินวัตรไอ้ตรงนี้เจ้าเขาไม่ชอบนะนี่แหละครับคุณแม่คุณแม่ไม่ปลื้มตรงนี้เลยแลวก็วันนี้เนี่ยนะนอกจากคุณแม่ไม่ปลื้มและป๋าก็ไม่เคยปลื้มนะเพราะว่าประยุทธ์ไปจับมือกับปวิตธ์เพราะประวิตธ์เนี่ยถึงแม้จะเป็นตุ๊ดเหมือนกันกันกบป้าเปนเนี่ยเขาเถอะแต่ตุ๊ดเนี่ยนะมันเวลาแค้นเนี่ยมาแค้นกนะันหนัก นี้เนี่ยคอยดูให้ดีเดียนะฟิลาวาครับถ้าเผลมอมาเลยนะประยุทธ์ตายหาเลยนะถ้าประยุทธ์นะกลัวว่าเขาจะลม้มประยุทธ์ก็ต้องล้มเขาซะก่อนนะแล้ววันนี้ไปว่าฝ่ายไหนนะครับต้องคิดล้มกันแล้วนะคิดล้มประยุทธ์ประยุทธ์ต้องคิดลม้มเขาแล้วฝ่ายประชาธิปไตยก็ต้องคิดล้มฝ่ายเผด็จการ เพียงแต่ว่าฝ่ายประชาไตวันนี้จับมือกับกลุ่มไหนล้มกลุ่มไหนกันแต่วันนี้ดูแล้วว่าฝ่ายประชาไตต้องจับมือกันล้มประยุทธ์ล้มคอสชอก่อนครับนี่แหละครับถึงจะถึงจะเดินต่อไปได้แต่ถ้าใครบอกว่าฝ่ายประชาไทไปจับมือคอสชอก่อนนะครับก็เขาเรียกจับมือไปหลอกประชาชนไปรักษาระบบปผด็จการเอาไว้ นะแล้วก็ไม่ต้องไปเรียกร้องเป็นประธานาธิบดีนะครับวันนี้มันยิ่งกว่าประธานาธิบดีอยู่แล้วประยุทธ์แะนะดังนั้นประเทศไทยเราเนี่ยนะครับอย่าไปคิดหวังเลยนะเอาล่ะครับมาแล้วจังครับด็อกเตอร์เชิญาั่งสบายครับครับสวัสดีครับหลวงตาพี่บุตรไซรานคู้ฟังทุกท่านครับดีครับสวัสดีเชิญนะวันนี้เป็นสถิติเลยนะครับเนี่ยสี่ชั่วโมงหรือเปล่าครับเนี่ยห ตอเริ่มหกโมงครึ่งเจ็ดแปดเก้าเกือบสี่ชั่วโมงนะครับเสียงยังใสอยู่เลยก็เป็นทิวทิศหมายที่ดีมาหลวงตาสุขภาพโอเคนะครับสุขภาพโอเคแต่ว่ากูมีอากาศไม่ค่อยดีฮะตอนนี้ใต้ฝุ่นเข้ากนะันนกหนะโอ้ไปจับไปไหนไปดับ<อ>ไม่ใช่อะไรนะครับวันที่มันต้องพูดต่อเนื่องเพราะว่าความซับซ้อนของมันเนี่ยมันจําเป็นต้องอธิบายกันให้เคลียร์เพราะว่า พวกเราจะได้ไปกำหนดยุทธวิธีกันได้เพราะถ้าไม่รู้ความสัมพันธ์ในกลุ่มอำนาจต่างๆแล้วมากำหนดยุทธวิธีกันะเปดับ,บายครับเชิญเลยตนะ้องาตามสบายครับเชิญครับจ,จะใช้เวลาประมาณสักไม่เกินสิบห้านาทีนะตา,ตามสบาย,าบายครับสบายครับสบายครับคือคือฟังหลวงตาพูดเนี่ยนะทำให้ผมนึกถึงสมัยเป็นนักศึกษาเป็นยาตรีเออเป็นญาโทที่ที่ออสเตรเลียนะครับ ตอนนั้นนีไปนั่งฟังเลคเชอร์ระดับที่เป็นโฟร์แกรดครั้งแรกฟังมันนานนะครับสามชั่วโมงครับคือจากเมื่อก่อนเป็นนักศึกษาอ่าเป็นยาตรีเนี่ก็อยู่ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อะไรก็ตามหนังสือตรงเด๊ะเด๊ไม่มีการมาถกเสียงให้เห็นถึงความซับซ้อนปรากฏพอไปอยู่ระดับเป็นยาโทเนี่ยวิชาที่เป็นเลคเชอร์นะมันมีข้อมูลเยอะมากแล้วก็ข้อมูลบางทีมันสับสน เราฟังไปฟังมาตอนนั้นภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นอย่างทุกวันนี้นะครับ <c oughs> ก็จะฟังแล้วบางอย่างไม่เข้าใจเต็มร้อยแล้วก็ข้อมูลมันเหมือนกับขัดแย้งกันบางทีเรารู้สึกว่ามันใช่อย่างนี้นะเอาแต่เดี๋ยวไปฟังอีกตอนหนึ่งเอ๊ะทำไมมันไปอีกด้านหนึ่งนี่คือภาพสะท้อนความซับซ้อนนะครับของของการเมืองแล้วก็พลวัตทางการเมืองแล้ววันนี้เนี่ยเราพัฒนามาถึงจุดที่แม้กระทั่งในขบวนการแดงเองเนี่ยหลวงตาก,ก็บอกว่ามันก็มีพลวัตภายในของมันเอง นะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งของเผด็จการมันก็มีพลวัตภายในนะครับอํานาจเป็นของที่ไม่มีพิแท้ศัตรูถาวรและจริงๆก็คือว่าถ้าแบ่งกันไม่ลงตัวมันก็เกิดเกิดเทนชันเกิดแรงดึงกันเสมอนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอวิเคราะห์สองฝ่ายอย่างทนะี่หลวงตาวิเคราะห์อย่าง extensively เนาะแบบกว้างอะ่ะคือทั้งในแนวลึกแล้วก็แนวกว้างว่างั้นเถอะนะครับ story ประมาณนั้น <c oughs> <c oughs> นะอะ่มันมันครบมันสมบูรณ์วันนี้ แล้วก็การประเมินด้วยไม่ใช่วิเคราะห์อย่างเดียววิเคราะห์คือแยกมาเป็นจุดจุให้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างให้เห็นภาพความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ประเมินแต่ละด้านแต่ละด้านด้วยอันนี้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสําหรับการนําไปคิดต่อแล้วก็ในส่วนของยุทธวิธีวันนี้หลวงตาบอกว่าให้ปรับเนี่ยผมก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของตาดูดาวเทาว้าติดดินเนี่ยเป็นประโยชน์ที่ยังใช้ได้เสมอในภาวะปัจจุบันเนี่ยเรามีภารกิจ นะครับซึ่งภารกิจบางอย่างเป็นภารกิจเฉพาะหน้าซึ่งเราก็ได้ทํามาตลอดก็คือว่าเราต่อต้านเรื่องของประเด็จการเนี่ยนะครับนะครับเราต่อต้านประเด็จการมาตลอดด้วยการนะเอาข้อมูลต่างๆมาตีแผ่นะครับด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยการประนามด้วยการทําให้มันเสียศักดิ์ศรีด้วยการที่เราขยายเครือข่ายเราเอาข้อมูลไปกระจายนะครับเพิ่มขึ้นเราเนี่ยจริงๆเนี่ยมันบางทีเหมือนเพราะแอเราทําได้แค่นี้แค่นี้หรือนะ แล้วเราจะชนะมันได้เมื่อไหร่เนี่ยอยากจะเรียนที่น้องนะกรณีของสกอตแลนด์เนี่ยมันเป็นประจักษ์พยานให้พี่น้องเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นนะ่ะหนึ่งนะอย่างที่หลวงตาว่ามันต้องเป็นไปตามขั้นตามตอนทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมันมีผลมันมีผลเสมอนะครับฮัลโหลมีมีโทรศัพท์เข้าแป๊บเดียวนะครับ Hi uh HelloHi can I call you back จะเขาจเอา call you back I'll call you back อย่างโมเนร right now โ okay. อเค b y e ครับน,นีมีสายเข้ามาแทรกครับคือเรามองในแง่ว่าการกระทําทุกอย่างจริงๆมันมีผลเสมอแม้กระทั่งอย่างหลวงตาว่าเนี่ยจริงๆเลยครับกรณีของสกอตแลนด์เนี่ยมันสะท้อนภาพในอย่างหนึ่งคือวันหนึ่งเนี่ยนะครับการพยายามของคนคนกลุ่มเล็กๆจะี่เป็นเรียกว่าเล็กๆนะครับสกอตแลนด์เป็นประเทศเล็กมาก แต่สามารถจะทําให้เกิดเรฟเฟรน d ดัมเเป็นเรื่องใหญ่นะครับกระเทือนอํานาจเลยนะครับราชินีนี่ต้องปรากฏตัวนะครับจริงๆนะก็เต้นๆเ,เ,เหมือนกันเพราะว่าถ้ากระแสน,นี่ติดมันไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ว่าจะแยกนะครับยูเนียนนะครับแต่มันแปลว่ากระแสภายในในอังกฤษไม่ได้มีคนรักเจ้าทั้งหมดนะครับกลุ่มที่เป็นรีพับ l ิกเนี่ยเขาก็มีความพยายามของเขาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นประชาธิปไตยซึ่งมันไม่เดือดร้อนมากเนี่ยมันไปปลูกอะไรมันก็ไม่ขึ้นแล้วเศรษฐกิจ,จอะไรมันก็ยังดีอยู่ปัญหาภายในก็ไม่ได้รุนแรงมากเนี่ยเขาก็ยังพออยู่ได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยมมนเป็นก้าวสาคัญเลยในการลุกเข้าไปเพื่อทําให้วันนี้เกิดการต่อรองวันนี้นะสิ่งเล็กน้อยที่เราทําเนี่ยเอายกตัวอย่างง่ายๆประยุทธ์เนี่ยเหิมย่ามใจนะครับตามสันดานก็พูดอะไรเรื่อยเปื่อยพอพูดอะไรมาพลาดปุ๊บเนี่ย พวกเราเล่นตีกลับเข้าไปเนี่ยวันนี้ประยุทธ์เกิดการเรียนรู้นะครับเรื่องการคบการโกงให้ที่จะทํากินกแบบง่ายๆลูกปากหวานปากแล้วก็สร้สางสร้างอํานาจสาร้างฐานของตัวเองว่าคุ้มครองใครได้เนี่ยวันนี้ประยุทธ์คุ้มครองใครไม่ได้ไอปนัดดาทั้งหลายเนี่ยที่วันแน่เนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยวันนี้ก็เสียหน้าพวกที่มันรู้ตัวแล้วว่ามันจะกินง่ายๆไม่ได้แล้วแล้วก็ภาพลักษณ์ที่มันเสียที่สําคัญที่สุดเพราะพวกนี้มันอยู่ในจุดอันตรายพลาดมาเมื่อไหร่เนี่ยตัวมันก็เป็นกบฏ วันนี้พี่น้องก็ต้องจำเลยไอ้พวกนี้มันทำผิดกฎหมายเนี่ยหนีไม่พ้นแหละครับประชาชนชนะเมื่อไหร่ประยุทธ์มันคือกบฏกษัตริย์ภูมิพลก็คือคนที่สนับสนุนกบฏสามารถมาพิจารณาโทษกันได้เลยแล้วความผิดมันมีเยอะแยะไปหมดพวกนี้เขาก็ต้องระวังตัวการที่เขาระวังตัวนั้นเขาก็จะทำผิดน้อยลงโกงต้านบ้านเมืองได้น้อยลงถ้าเขาทำและสนงฝืนความรู้สึกสก็จะมีคนเสื้อเหลืองนะครับมีคนกลุ่มอื่นซึ่งผมก็เชื่อว่าเขาไม่ใช่คนเลวทั้งหมด แต่เขาเข้าใจเขามาประชาธิปไตยผิดเลือกข้างผิดแต่ในเมื่อเห็นเพียเห็นไทยของมันแล้วยิ่งมืดยิ่งใกล้สวา่างคนยิ่งเห็นความมืดเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าอ๋อความสว่างมันมีอยู่นะครับจะได้นึกถึงว่าอ๋อเดี๋ยวนี่ความดึกเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลายเป็นรุ่งสวา่างนะครับเขาก็จะได้เกิดจิตสํานึกไหมว่ามันต้องต้องมาสร้างวันใหม่สร้างฝันวันใหม่ลืมสิ่งเก่าสร้างสิ่งที่ดีกว่าเขาอาจจะมายืนร่วมกระบวนการเราได้ วันนี้เนี่ย <c oughs> การขึ้นมาของประยุทธ์จันโอชานั้นมันทําให้เอกภาพทางความคิดของคนเราเนี่ยชัดเจนขึ้นทําให้การอาการตาสว่างที่เห็นเดิมเคยเห็นองค์จักรเป็นดอกบัวน,นั้นนะครับมันเริ่มที่จะแปรรูปแปลร่างเป็นพนลวัตในด้านบวกสําหรับขบวนประชาธิปไตยสิ่งเล็กเล็กเล็น้อยที่เราได้ทําพิ่ล้องทั้งหลายการแชร์ข้อมูลการผลิตองค์ข้อมูลการตีประเด็นไปแล้วก็กระจายไปในสังคม การขยายเครือข่ายเอาข้อมูลเราไปเข้าตาของสลินวันนี้จะสังเกตนะครับกลุ่มสลินเขาจะไม่ค่อยกล้าสแสดงความเห็นในของพวกเราบางทีบอกกันเลยอย่าไปฟังมันเลยเพราะอะไรครับเพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่าวันนี้เขาผิดอะไรทั้งหลายอย่างที่เราเคยพูดไว้แล้วเขาบอกอุ้ยเป็นไปนไม่ได้มาใส่ร้ายป้ายสีวันนี้มันเต็มหูตาตาครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยึดกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเผด็จก,การที่จ้องจะล้มอานาจร,รัฐบลาลรัฐบาลในสุดแล้วทาหารเนี่ยมันจะยึดอํานาจในสุดแล้วกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยยืนข้างนู้นแล้วก็เขาจะรวบอำนาจคืนไปให้เขาเนี่ยเป็นอํานาจของพระราชาแล้วพอร,รวบอำนาจเขาไม่เชื่อเมื่อก่อนว่าจะเป็นไม่ได้เพราะเขายังคิดว่ากษัตริย์ใสซื่อบริสุทธิ์แล้ววันนี้ภาพมันปรากฏชัดแล้วภาพที่ชัดเจนตรงเนี้มันคือความเสียหายที่หนักหนาสาหัสแก่ประเทศแล้วมันกําลังจะลุกคืบเข้าไปกระทบกระเทือนต่อ กระเป๋าต่อวิถีชีวิตต่อจิตสำนึกของพวกเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจพี่น้องว่าการต่อสู้นะครับทำเถอะแล้วก็บางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่าผลจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไปถึงเลขสิบเนี่ยถึงใจเราอยากให้มันถึงเลขสิบแต่ว่าการจะเคลื่อนสังคมไปภารกิจเฉพาะหน้าเนี่ยมันก็จําเป็นจะต้องทําในสิ่งที่ต้องทํานะครับการจะสร้างตึกให้มันสูงสิบชั้นแล้วก็มียอดเป็นประสาททองเนี่ยนะครับฟ้าสีทองของลำไพ่นั่นนะ มันก็ต้องเริ่มากับการก่อสร้างอิฐนะครับสร้างชั้นแรกวางฐานให้มันแน่นแต่ว่าการกระทําตรงนี้มันทําคนแต่ละคนเนี่ยแต่ละกลุ่มนี้มันทํากันคนละจุดให้เราเข้าใจว่านะครับแม้กระทั่งบางทีในคนไปขุดทรายอยู่เนี่ยไอ้ฮากูจะสร้างตึกสร้างปราสาทสร้างสวรรค์มือไปขุดทรายอยู่ได้เนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ว่าการไปขุดเอาทรายจากแม่น้ําไปเอาหินจากนะําไปร่อนหินร่อนทรายจากแม่น้ํามาเนี่ยมันก็คือภารกิจหนึ่งที่จะต้องทํา เพราะศึกนี้มันใหญ่แล้วเกินมันมีนะห้องนู้นห้องนี้ห้องใตดินนะครับแผนมันใหญ่มากอ่ะเพราะฉะนั้นใครทําอะไรได้บางครั้งมันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมยังไปงงโง่ตรงนั้นทําไมไม่มาช่วยกันตรงนั้นตรงนี้แต่จริงๆทุกอย่างที่ทำมันจําเป็นหมดแล้วมันมีผลเสมอเขาพูดกันว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนะครับเพราะนั้นอยากให้ดูถูกพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆสิ่งที่พวกเราพูดกันเนี่ยบางคนก็บอกพูดอยู่ได้พูดมาสามสี่ปีไม่เห็นทําอะไรเลยเนี่ยแต่หารู้ไม่ว่านะครับ พวกเราที่ฟังกันอยู่ที่จิตใจเราเนี่ยมันสว่างแล้วเราไม่ยอมรับเด็จการณ์เนี่ยแล้วดูกันมากี่ปีแล้วสู้มาแปดปีแล้วนะครับหลังจากรัฐประหารเนี่ยมีใครท้อที่อยากจะไม่สู้มา่อไวันนี้มีแต่หวังว่าอยากจะให้มันสําเร็จอยากจะเปลี่ยนระบอบแล้วคนทั่วบ้านทั่วเมืองก็มาหันมามาเข้าใจแล้วก็ดูเหมือนจะเห็นด้วยกับเราแม้กระทั่งนักการเมืองเป็นแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าแล้วก็การถูกบีบคัน้นความกลัวต่างๆเนี่ยพวกนี้นะครับเขาก็ทําได้ที่เขาทํา ด้วยจิตสำนึกผมก็ยังเชื่อว่าจัตุปกรณ์ทั้งหลายนยถึงแม้ว่าในลักษณะของกรอบที่เขาทํามาเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเชื่อเลยว่าเขาเนี่ยจะมาช่วยเป็นขบวนนําปฏิวัติได้วันนี้ชัดเจนว่าไม่ได้ละแต่ว่าถามว่าพวกนี้เนี่ยถึงวันที่ประชาชนชนะมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไปยืนข้างเผด็จการปกป้องสถาบันปกป้องประยุทธ์แล้วก็มาสู้กับพวกเราเนี่ยผมไม่เชื่อเป็นไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็คือจาเป็นจะต้องมองเหมือนกันว่าในขบวนแดงของเราเองนะครับ บางทีถ้ามันมีความต่างกันบ้างเราวิราวิจารณ์นะครับให้รู้ให้เห็นว่าเราอย่าไปติดกับกับพวกที่เคยนําแล้วก็เคยได้ประโยชน์จากการนําแล้วก็จะนําเราไปในทิศทางซึ่งนะครับเขาอยากให้มันเป็นเราจะต้องเติบโตขึ้นมาเหนือคนเหล่านี้แม้กระทั่งชินวัตรเองเนี่ยคุณยิ่งละเองบอกตรงๆนะครับผมเองเนี่ยไม่ค่อยเปิดใจหลายครั้งก็รู้ว่าพูดไปแล้วกระเทือนวันนี้ผมกําลังจับตาอยู่วัตระกุลชินวัตรเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับวันหนึ่งอาจจะมาเป็นศัตรูกันก็ได้ ผมเคยตั้งคำถามไว้เมนนื่อตอนมีอู่ครั้งหนึ่งจัดรายการที่เลตอยู่ดีๆไฟแรงตอนนั้นผมบอกว่าถ้าตระก,กูลชินวัตรนะถ้าทักษิณโทษทีไม่ใช่ตระกูลตอนตอนนั้นปูยังไม่ขึ้นถ้าทักษิณเนี่ยไม่ลงสัญญาบันกับไอซีซีนะให้ให้ปูนั่นแหละนะครับเสร็จแล้วนั่นก่อนการเลือกตั้งนิดเดียวเสร็จแล้วเนี่ยคือตอนนั้นผมพยายามจะชวนให้คนไปเลือกตั้งผมก็บอกว่าถ้าทักษิณไม่ยอมลงสัญญาบันกับไอซีซี แปลว่าหลังจากที่น้องสาวขึ้นตําแหน่งแล้วเนี่ยแล้วมีประชาชนถูกฆ่าตายอีกเนี่ยทักษิณกับผมก็อาจจะเป็นศัตรูกันมันก็เป็นอย่างที่เป็นเงื่อนไขที่ผมวางไว้ก็คือว่าเขาขึ้นสู่ตําแหน่งแล้วยิ่งรักไม่นะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเตะลงไปเลยทั้งทห้นักวิชาการีก็มีเหตุผลชงเหตุผลหาทางปฏิบัติหนอมให้สถาบันให้แล้วทั้งหมดถ้าเอาหนึ่งสองไปอยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่ในป่าน,นี้ความตึงเครียดอาจจะลดลงนะครับนะ แต่มันอาจจะก,กลายว่าเป็นผลดีกับสถาบันมากขึ้นก็ได้หรือาอาจจะชั่วก็แล้วแต่นะแต่ว่าเขาไม่ทําเราก็มิสูนรได้จุดหนึ่งแล้วว่านะมันชัดจะมีปัญหาแล้วขนาดนักการเมืองชงอย่างนั้นเนี่ยี่จริง